สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine Entertain Night Live นะคะแป๋วค่ะภัทรวีบุญประเสริฐค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของเวทีขาอ่อนที่ต้องบอกว่าการประกวดจบ แต่ว่าดราม่ายังไม่จบนะคะ เพราะว่าก็จะมีการหยิบยกมาเปรียบเทียบกันข้ามเวทีเลย งานนี้ค่ะน้องอิงฟ้าวราหะนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของตำแหน่ง Miss Grand Thailand ก็ต้องขอระบายความน้อยใจผ่านโซเชียลค่ะ
ยอมรับว่าที่ผ่านมาโดนเปรียบเทียบมาตลอดก็เลยทำให้น้อยใจบ้างค่ะ เจ้าของรางวัลนักแสดงหญิงแห่งปี Nine Entertain Award 2025 อิงฟ้าวราหะ ที่เปิดใจถึงเรื่องที่เจ้าตัวโพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัว วอนทุกคนหยุดเปรียบเทียบ หลังมีกระแสดราม่าระหว่างเวทีนางงาม งานนี้สาวอิงฟ้าเผยว่าถึงแม้ตนจะประกวดจบไปแล้วกว่า 3 ปี แต่ที่ผ่านมาก็ยังโดนแซะไม่หยุด ซึ่งก็ทำให้ทนไม่ไหวต้องขอโพสต์ระบายความในใจบ้างค่ะ
ถามว่าโกรธไหม ก็มีนิดนึงมีนิดนึงเพราะว่าบางคนก็ใช้คำพูดคำจาที่ไม่น่ารัก แต่ว่าจริงๆมันเป็นแค่บางกลุ่ม แต่ให้พูดตรงๆก็คือเป็นแค่บางกลุ่มที่เป็นแฟนคลับนางงามมากกว่า เพราะคนข้างนอกส่วนมากเขาก็ไม่ได้มีอะไร ซึ่งเรารู้สึกว่าโอเค เราก็ประกวดจบมา 3 ปีแล้ว เราก็ยังเจอกับเรื่องเดิมๆยังไม่จบไม่สิ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราพิสูจน์กับคนที่อคติมันก็จะเหนื่อยอะนอกจากว่าเราก็ปล่อยเราก็ทำหน้าที่ตัวเอง ให้ดีก็พออะไรเงี้ย เพราะยังมีอีกหลายงานที่ยังต้องให้เราได้พัฒนาตัวเองต่ออะไรเงี้ยค่ะ การเติบโตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ต้องเป็นเงินสดแหละ ก็ตามมูลค่าความเสียหายของเราไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็คงจะต้องขอโทษเป็นเงินสดละกัน เพราะว่าถ้าเราถึงขั้นที่เราจะต้องมีการ ฟ้องเสียหายอะไรขึ้นมา มันก็มีรายจ่ายเนาะทนายอะไรก็ว่ากันไป
ส่วนที่แฟนนางงามหลายคนออกมาโพสต์ถึงเวที Miss Grand Thailand กรณีให้ผู้เข้าประกวดปักตะกร้าขายของเยอะเกินไป จนนางงามบางคนต้องควักเงินซื้อของเอง เพื่อให้ได้ยอดตามเป้าที่ตั้งไว้ ถึงขั้นมีคอมเมนต์ว่าเวที Miss Grand กำลังลดทอนคุณค่าของนางงามด้วยกันเองค่ะ
จริงๆ หนูว่าแฟนนางงามสามารถที่จะเสนอหรือว่าบอกเขาได้ว่าเฮ้ยถ้าสมมติแคมเปญมันเยอะไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แค่เราใช้ถ้อยคำที่มันสุภาพดีๆอะไรเงี้ยเป็นการแนะนำที่ดี เพราะว่าจริงๆมันก็ขาดไม่ได้หรอกเรื่องของการขายของ เพราะว่าการต่อยอดต่างๆ หรือว่ายิ่งเราเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องของผลกำไรต่างๆรายปีรายเดือนอะไรเงี้ยมันก็จะต้องมีการทำยอดกันเกิดขึ้น ซึ่งแต่หนึ่งอย่างที่เราเห็นก็คือตัวนางงามเองก็มีรายได้คือมันก็เป็นการต่อยอดอีกหนึ่งอย่างที่ไม่ได้ต่อยอดแค่องค์กร แต่ว่าคุณภาพชีวิตของนางงามทุกคนนั้นๆด้วยที่ได้ค่าคอมมิชชั่นไป หรือว่ามันเป็นการ โฆษณาตัวเองไปอีกหนึ่งรูปแบบที่ทำให้ลูกค้าสามารถมาซื้อพรีเซนเตอร์หรือว่ามาซื้องานได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มองว่า ยังไงมันก็ยังคงต้องมี
ถึงจะโดนกระแสต่างๆถาโถมเข้ามาตลอด แต่สาวอิงฟ้าก็ขอปล่อยผ่าน กลับมาโฟกัสที่งาน เพื่อจะได้ทำออกมาให้ดีที่สุดในทุกๆด้านค่ะ
พูดยากนะคะของพวกนี้มันแล้วแต่มุมมองจริงๆเลยนะคะ พามาต่อกับบี้ทัศภาคคนนี้เขาก็ไปเป็นนักแสดงที่จีนหลายปีนะแต่ว่าตอนนี้เขาอะกลับมาปักหลักอยู่ที่ไทยเรียบร้อยแล้วแหละแล้วก็ล่าสุดเพิ่งจะปล่อยเพลงใหม่ออกมาในรอบ5 ปีเลยนะเนี่ย
Daddy พร้อมกลับมาสร้างสีสันในวงการ T-Pop แล้วจ้า บี้ทัศภาคที่เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ในรอบ 5 ปีเดลหลังตั้งใจลุยงานที่ไทยนานขึ้น โดยบี้ไม่เพียงตั้งค่ายเพลงเล็กๆของตัวเอง แต่ยังลุยงานเองทุกขั้นตอนอีกต่างหากค่ะ
โอ้นานอยู่นะ ถ้าเป็นซิงเกิลของตัวเองเนี่ยมีอยู่
เออ
4-5 ปีละ
เออ
แต่ซิงเกิลเนี่ยที่บี้ตั้งแต่ที่ปล่อยมามันจะเป็น OST บ้างแบบทำกับค่ายบ้างอะไรเนี่ยแต่รอบนี้มันต่างกันตรงที่บี้ทำเองหมดเลยบี้เขียนเอง
อืม อ่า อ๋อ
ทำดนตรี กับเพื่อน แล้วก็
ฮะ
MV ก็กำกับเอง เป็น co-director ด้วยครับ
เออ
แล้วเป็นโปรดิวเซอร์
ทำไมถึงดูแลเองทุกขั้นตอนขนาดนั้นอ่ะ
ด้วย เพราะว่าเคี่ยวเอาล้อเล่น <laughs> เพราะว่าอยากจะทำเองทุกอย่างลงถึง detail ทั้งหมด
เออ
ใช่ครับ แล้วก็ผมก็เกณฑ์เพื่อนๆที่ ด้านทำดนตรีด้านเป็น
อืมอืม
director อะไรเงี้ยครับทุกคนมารวมตัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปีนี้ผม
อืม เออ
plan ว่าผมจะออกสักไม่เกิน 6 เพลงครับเยอะไปฮะ
10 โอ้ยหกก็เยอะนะ
ปวดหัวนะปวดหัวนะ
เหลือเวลาแค่ครึ่งปีออกอีกหกเพลง
ใช่ค่ะผมจะปล่อยเดือนละเพลงเลย คือพี่อยากทำเพลงมานานละด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแต่ทีนี้ตอนนั้นที่พอเราถ่ายละครที่
อืม อืม
จีนอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีเวลาไง
อืม เออมันไม่ค่อยได้อยู่ไทยอืม
มันไม่มีเวลาทำเต็มตัวอะไรเงี้ย ผมไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยกลับมาแล้วช่วงนี้แล้วก็ผมก็กลับมาทำโรงเรียนด้วย
อืม
แล้วก็โรงเรียนก็ต้องการเพลงแดนด้วยอะไรเงี้ยผมก็คิดว่า
อืม อืม
หลายปีที่อยากทำมาก็คงต้องทำสักหน่อยไหม
บอกเลยว่าค่ายเพลงนี้เป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือน เพราะไม่เพียงคุณพ่อตั้งใจจะแต่งเพลงให้คุณลูก แต่คุณภรรยาอย่างกุ๊บกิ๊บยังมาช่วยแต่งเนื้อภาษาไทยในเพลงต่อไปให้อีกต่างหากค่ะ
ปะเปาฟังยังปะเปาปะเป้ฟังยัง
ฟังแล้วเขาชอบ คือด้วยเขาอะเขาก็บอกอยู่ตลอด เออเนี่ยป๊าแบบ ทำไมป๊าไม่ทำเพลงสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
หนูก็ฟังเพลงของคนอื่นนู่นนี่
เออ เออ
ชอบบัสมากแบบดูเออหนูอยากเห็นป๊าเต้นแบบบัสบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ออกก็ป๊าก็อยากทำนะอะไรอย่างเงี้ยเออก็สุดท้ายเราก็ตัดสินใจมาลองทำอัลบั้มหนึ่ง
อ่าอ่า อ่า เนาะ
คือผมกำลังจะทำเพลงให้พวกเขาด้วย
เอาด้วยเหรอฮะ
เมียไม่ร้อง
ทำไมฮะ
search ซิงเกิลเก่าเขาได้ search ซิงเกิลเก่าเขาได้
เออ
<laughs> ด่าแน่เลยด่าเขาไม่ร้องเขาไม่ร้อง
อ๋อเขาไม่ชอบร้องเพลง
เขาไม่ร้องแต่เขาแต่งเพลงเพลงที่สองของผมครับ
อ๋อเหรอ
เขาแต่งเนื้อสวยมาก
กุ๊บกิ๊บช่วยแต่งเพลงด้วยเหรอ
โอ้โหเลิศมาก
โอ้ยนี่คือในครอบครัวคุณนี่แบบความสามารถครบครันมาก
คือผมงงมาก ผมให้ดนตรีเขาไป
เออ
แล้วเขาแต่งเนื้อกลับมาผมงงมากเนื้อสวยมาก ผมแบบเฮ้ย
เออ
ถูกแล้วแหละที่ฉันให้เธอแต่งอะไรอย่างเงี้ย
และเพราะเอาใจแฟนเพลงทุกกลุ่ม หนุ่มบี้ก็เลยเตรียมส่งเพลงออกมาถึง 3 ภาษา ทั้งไทย จีน และอังกฤษ เรียกว่าไม่ให้ต้องน้อยใจกันเลยละค่ะ
เรียกว่าเป็นบ้านที่มี DNA ศิลปินเต็มตัวว่างั้นได้เลยนะคะมาต่อกับหนุ่มหน้าหวานนะคะอินสารินนะคะคนนี้นอกจากที่เขาจะเป็นนักแสดงแล้วอ่ะเขาก็มีธุรกิจร้านขนมหวานด้วยนะคะแล้วก็มีร้านอยู่ที่ถนนบรรทัดทองซึ่งเท่าที่เรารู้กันน่ะช่วงนี้ถนนบรรทัดทองอ่ะจะเงียบมากใช่ป่ะไม่รู้ว่ากระทบกับร้านของน้องบ้างหรือเปล่าคะ
ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะคำนี้ใช้ได้จริงๆกับนักแสดงหนุ่มหน้าใสอินสารินหลังมีข่าวดราม่าสนั่นย่านบรรทัดทองว่าช่วงนี้เจอพิษนักท่องเที่ยวจีนหดส่วนสายกินชาวไทยก็หายพร้อมเสียงวิจารณ์เรื่องคุณภาพอาหารรวมไปถึงราคาที่แพงหูฉี่ทำเอาหนุ่มอินสารินที่เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการก็ยอมรับว่ายอดขายลดลงไปเหมือนกันแต่เจ้าตัวก็ไม่ท้อเพราะคิดเสมอว่าตราบใดใจมันสู้ก็ต้องดิ้นรนหาวิธีปรับตัวให้ได้ค่ะ
ถ้าในมุมของเศรษฐกิจก็มีส่วนบ้างครับ เพราะว่าหนึ่งเลยที่มันชัดเจนคือตัวเลขนักท่องเที่ยวที่หายไปเนาะอันนี้control ไม่ได้ละกัน อาจจะเป็นเรื่องของทางภาครัฐนะครับ หรือว่าทางเรื่องของภาคเศรษฐกิจดูแลนะฮะแต่ว่าถ้าในเรื่องของตัวธุรกิจหรือว่าสิ่งที่เราทำได้อะผมคิดว่ามันคือการปรับตัวแหละ ก็ ปรับตัวได้นะครับแล้วก็จริง ๆ มันก็มีวิธีในการ แก้ต่างๆอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการแบบว่า resize สมมติกำลังจ่ายคนน้อยลงนะครับ แต่ว่ามีการใช้จ่ายที่ถี่ขึ้นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไปดูเรื่องของแบบผลิตภัณฑ์ในการออกสินค้าที่ราคาย่อมเยามากขึ้น แต่ว่าคนสามารถจับจ่ายใช้สอยได้บ่อยมากขึ้น อย่างที่ผมบอกแหละ สิ่งที่ control ไม่ได้ คือสิ่งที่ control ไม่ได้สิ่งที่เรา control ได้คือคุณภาพเนาะคืองานบริการ คือธุรกิจที่เรามอบให้กับลูกค้า ถ้าเราทำได้ดีสม่ำเสมอ มีการปรับตัวตามรูปแบบพฤติกรรมการบริโภคของลูกค้าเรากันคิดว่าไปได้ดีนะครับ
อัปเดตธุรกิจร้านขนมจบปุ๊บ อินสารินก็ขอฝากร้านเบเกอรี่และธุรกิจร้านหมูกระทะรวมถึงออกปากฝากซีรีส์วายแนวพีเรียดเรื่องจารึกรัตติชา Memoir of Rati ที่ประกบคู่กับเกรซพลรวมถึงอีกหนึ่งคู่จิ้นร่วมค่ายอูธนบูรณ์และบูมธราธรที่จะลงจอในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ค่ะ
โอเค ทีนี้จะพามาที่บรรยากาศสดๆร้อนๆเลยไงอันนี้เนี่ยจากงานอีเวนต์เมื่อค่ำที่ผ่านมาเลยกับการปรากฏตัวของนิชาณัฐนิชานะคะมาเดินสวยสับบนเวทีเหมือนกับจำลองรันเวย์มาให้ได้โชว์โฉมอย่างที่เราเห็นอยู่นี้ แน่นอนคุณผู้ชมนอกจากกองทัพแฟนคลับแล้วนะคะก็มีกองทัพสื่อไปเกาะติดในงานเลยเพราะว่าน้องนิชาพร้อมที่จะให้สัมภาษณ์เปิดใจทุกเรื่องทั้งการไปเฉิดฉายในงานเทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งที่ 78 เมื่อกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะรวมถึงแน่นอนค่ะก็ต้องอัปเดตเรื่องของหัวใจด้วยว่าเป็นยังไงบ้างจะมีรัก return กับโตโน่หรือเปล่าทีนี้ในงานนะคะน้องนิชาก็มีคำพูดโดนใจอยู่นะคะน้องบอกว่าไม่ว่าใครจะพูดอะไรกับเราเราจะรู้เองว่าอะไรคู่ควรและดีสำหรับเราที่สุด สื่ออะไรถึงใครหรือเปล่าเนาะคุณผู้ชมเราจะต้องรอฟังจากปากน้องนิชานะคะทางช่องทางออนไลน์ของ Nine Entertain นะคะ น้องสวยจริงๆเลยมาต่อค่ะแฟนคลับของหนุ่มๆ NCT Wish นะคะนี่ก็น่าจะเพิ่งไปสบตากับเขาที่งานแฟนชายเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคือต้องบอกว่าตอนที่แถลงข่าวอะหนุ่มๆเขาก็โปรยเสน่ห์มัดใจแฟนคลับซะอยู่หมัดเลยค่ะ
สวัสดีครับ NCT Wish ครับ
พร้อมระเบิดความมันในประเทศไทยแล้วล่ะค่ะ 6 หนุ่มชีออน ริคุ ยูชิ แจฮี เรียว และซากุยะ แห่ง NCT Wish กับการแสดงเต็มรูปแบบครั้งแรกในประเทศไทยในงาน 2025 NCT Wish Asia Tour Lock in Bangkok ที่จะจัดขึ้นวันพรุ่งนี้ที่ธันเดอร์โดมค่ะ ไม่แปลกใจที่บัตรคอนเสิร์ตถูกจับจองจนหมดเกลี้ยงไปแล้ว เพราะว่าในงานแถลงข่าววันนี้ทั้ง 6 หนุ่มก็โปรยเสน่ห์พร้อมความสดใส ด้วยการพูดภาษาไทย พร้อมลูกอ้อนที่ยิ่งทำเอาเหล่า NCTzen นั้นยิ่งไปไหนไม่รอดเลยจ้า
원나라 마이 랑나 쭈쭈 랑랑 감 เจอกันนานๆนะ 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 파파푸푸 너를 위해 저 마리 애학을 접어 유리병에 넣어 수줍게 내게 건네. Baby 이런 내 마음이 아직 뭐가 뭔지 잘은 모르지만 말야.
หนุ่มๆบอกว่า happy กับการมาเมืองไทยไม่พอ แต่ยัง love การทานอาหารไทยที่อร่อยมากๆ ก่อนจะบอกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเที่ยวภูเก็ตกันค่ะ
เอาแค่หน้าตานะคะแฟนคลับก็กรี๊ดกันตายคาที่หมดแล้วเนี่ย คุณผู้ชมคะก่อนจะถึงวันครบรอบการจากไปของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะก็คือในวันที่ 13 มิถุนายนก็จะมีการเปลี่ยนชุดที่หุ่นของแม่ผึ้งก่อนซึ่งงานนี้ค่ะลูกชายคนเดียวนะคะน้องเพชรภควัฒน์ก็เลือกชุดราตรีสีแดงมาเปลี่ยนให้ค่ะ
ก่อนจะถึงวันครบรอบ 33 ปีการจากไปของราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับพุ่มพวงดวงจันทร์ในวันที่ 13 มิถุนายนนี้ เพชรภัควัฒน์ทายาทเพียงคนเดียวและอดีตสามีปุ้มไกรสอนก็เดินทางมายังวัดภาษีเอกมัยเพื่อเปลี่ยนชุดหุ่นที่บ้านพุ่มพวงโดยเพชรนั้นตั้งใจเลือกชุดสีแดงที่แม่ผึ้งไม่ค่อยได้ใส่ออกงานมาเปลี่ยนให้เพื่อความสดใสทั้งยังอยากให้แฟนๆได้เห็นชุดจริงของแม่ผึ้งอีกด้วยละค่ะ
ปีนี้ชวนป๋ามาเปลี่ยนชุดด้วย
ครับครับ
<laughs> ป๋าเป็นไงบ้างความรู้สึกป๋า
ก็ยิน ก็ชุดสีแดงนี่นะครับ40กว่าปีเพราะฉะนั้นเห็นแล้วตื่นเต้นอ่ะ
อยากจะให้มันเป็นปีที่สดใส แล้วก็ผมก็เลยคิดว่ามีชุดหมาม้ามีชุดไหนบ้างที่แบบสีแบบแป้นๆแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็เลยเลือกชุดนี้ครับชุดนี้ก็เป็นชุดที่ ไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่เนาะ
ใช่น้อยมาก
น้อยมาก
ครับผม
ครับแค่นั้นเอง
สิ่งที่ภูมิใจที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุดในชีวิตผมตอนนี้คือว่า ของจริงทั้งหมดที่ตอนนี้ที่พุ่มพวงมีอยู่ทั้งหมดอยู่ที่เพชรผม อายุมากขึ้นมากขึ้นแล้วจะจากโลกนี้ไป ก็หลังจากวันนั้นคิดได้ก็เลยมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้เพชรเข้ามาดำเนินการเกี่ยวกับพุ่มพวงทั้งหมดเลยครับผม
ผมก็จะรักษาให้ดีที่สุดแค่นั้นเองครับ งานของคุณแม่ผมอะมันพิเศษทุกปีอยู่แล้ว แบบ เขาเรียกว่า สิ่งที่ไม่เคยเห็นที่ไม่ได้เจอก็จะเจอในงานของแม่ผึ้งอะไรเงี้ยศิลปินบางท่านที่ไม่นึกว่าเฮ้ยเขาจะรู้จักแม่ผึ้งเหรอเขาจะมาเหรออะไรเงี้ยจู่ๆเขาก็โผล่มาก็มีเหมือนกัน
ส่วนกำหนดการงานรำลึก 33 ปี ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ในวันที่ 13 มิถุนายนนี้ ก็จะจัดทั้งที่วัดภาษีเอกมัย และวัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี โดยทั้งเพชรและพ่อปุ้มก็จะเดินทางไปร่วมงานทั้งสองแห่งอย่างแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อวันก่อนค่ะที่งานเสวนาในงานเสวนางานเฉลิมพระเกียรตินะคะก็ได้เจอกับอาวินัยพันธุรักษ์ค่ะศิลปินแห่งชาติก็เลยได้มีการอัปเดตเรื่องสุขภาพกันค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมจัดงานเฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่ 4-5 มิถุนายน ณ หอประชุมใหญ่และอาคารอเนกประสงค์ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเพื่อเทิดพระเกียรติในฐานะวิสิตศิลปินที่ทรงมีพระอัจฉริยภาพหลายแขนงโดยภายในงานมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและการเสวนาในหัวข้อต่างๆซึ่งหนึ่งในผู้ร่วมเสวนาคือวินัยพันธุรักษ์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงขับร้องเพลงไทยสากลประจำปี 2562 ก็เผยว่าปลาบปลื้มใจอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้และในวัย 77 ปีวินัยพันธุรักษ์เล่าว่ายังคงทำงานทุกวันและขับรถไปไหนมาไหนเองซึ่งที่สุขภาพยังแข็งแรงแม้อายุจะมากขึ้นก็เพราะการคิดบวกและทำอะไรอย่างมีสติตลอดเวลาค่ะ
สุขภาพดีนะครับขับรถร้องเพลงได้สบายนะครับขับรถเองด้วยร้องเพลงทำงานได้ตลอด กับสติดีครับสติดี <laughs> กินอาหารพอประมาณแล้วก็พักผ่อน นะครับพักผ่อนแล้วก็ สุขภาพจิตต้องดี นะคิดบวก ถ้าเมื่อเรามีสติแล้วก็เราควบคุมตัวเองได้นะครับเราละปล่อยวางคิดอยู่เสมอว่าขณะนี้เราไปไหนได้เราต้องทำเพราะอีกหน่อยเราไปไหนไม่ได้ก็ไม่ได้ทำ
วินัยพันธุรักษ์ยังเปิดใจถึงการจากไปของรุ่นน้องสุดซี้ไพโรจน์สังวริบุตรว่าไม่คาดคิดว่าน้องรักจะจากไปเร็วรู้สึกเสียดายความน่ารักแจ่มใสไม่เย่อหยิ่งและการวางตัวที่ดีกับคนรอบข้างจนเป็นที่รักของแฟนๆจนถึงเวลาสุดท้ายของชีวิตซึ่งคนบันเทิงรุ่นใหม่ควรดูไว้เป็นแบบอย่างค่ะ
เสาร์อาทิตย์เราไม่เจอกันนะคะ เจอกันอีกทีหนึ่งวันจันทร์ค่ะ บนเวทีแห่งนี้ 11 โมงครึ่งต้อนรับ พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์และลูกสาวบีบีเอกนรี รอเจอกันนะคะสำหรับคืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ